วันเพ็ญเดือนสิบสองผัวตีกองเมียตีฉิง เราทั้งหลายจะเออเฮ้ย ไม่ใช่นะคะผัวตีกองเมียตีฉิง น้ำคะนองเต็มตลิ่ง ใช่ป่ะ มันร้องยังไงนะคุณปุ๊ก
วันเพ็ญเดือนสิบสองน้ำคะนอง อะไรอะลืมอ่ะ
จำไม่ได้ใช่ไหมคะ ใครจำได้ก็ช่วยร้องกันนะคะ โอเค เข้าเรื่องกันดีกว่าค่ะ วันนี้นะคะ ถ้าคุณมีงบประมาณนะคะ หมื่น นะคะ อยากจะซื้อคอมนะคะ พร้อมใช้งานนะคะ มือหนึ่งผสมมือสองนะคะ เล่นเกม Apex ได้ Overwatch ทู ได้ ตัดต่อได้ stream ได้สำหรับมือใหม่นะคะ แนะนำเครื่องนี้เลยนะคะ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ แล้วแถมฟรีนะคะ เมาส์คีย์บอร์ดเป็นมือหนึ่งค่ะ Signo เค บี เจ็ดหนึ่งสอง นะคะ ประกันเต็มนะคะ หนึ่ง ปีเต็มนะคะ และก็เป็นตัวแผ่นรองเมาส์นะคะ ASUS TUF ค่ะ Gaming พี วัน ตัวนี้และ ยู เอส บี Wi-Fi นะคะ ของใหม่มือหนึ่งเลยนะคะ เรามาดูสเปคด้านในกันค่ะ ซี พี ยู เป็น Intel ไอ ห้า เจ็ดห้าศูนย์ศูนย์ สามจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ สี่ core สี่ thread มือ สอง ประกันร้าน สาม เดือน เมนบอร์ดเป็น ASRock นะคะ Pro บี ที ซี Plus นะคะ มือ สอง ประกันร้าน สาม เดือนเช่นเดียวกัน การ์ดจอค่ะเป็น Sapphire Nitro ค่ะ อาร์ เอ็กซ์ ห้าแปดศูนย์ สี่ จิก มือ สอง ประกันร้าน สาม เดือน แรมนะคะเป็น Team Group Vulcan Red นะคะ ดี ดี อาร์ สี่ สิบหก จิก แปดคูณสอง ค่ะ bus สองพันสี่ ค่ะ มือ สอง ประกันตลอดอายุการใช้งานค่ะ เอส เอส ดี ค่ะ เป็น ห้าร้อยสิบสอง จิกนะคะ เป็น Hikvision D Series มือ หนึ่ง ประกันเต็ม สาม ปีนะคะ เรามาดูต่อกันที่ power supply ค่ะ Aerocool หกร้อย วัตต์ Superb มือหนึ่งค่ะ ประกันเต็ม สาม ปีค่ะ เคสเป็น อาร์ จี บี จาก ไอ ที Sonus หรือ Tsunami มือหนึ่งประกันเต็ม หนึ่ง ปี ลูกค้าสามารถเลือกเคสได้นะคะ ติดต่อแอดมินได้เลย มาดูผล test กันดีกว่าค่ะ เกมแรกเป็น Genshin Impact ค่ะ เปิดแสงเงาทุกอย่าง High ปรับ Full เอช ดี นะคะทำ frame rate อยู่ที่ หกสิบ เฟรม มีหลุดลงมาแตะที่ ห้าสิบแปด ในเวลาที่เอฟเฟกต์เยอะๆนะคะ เกมที่ สอง ค่ะ เป็น Overwatch ทู เปิดแสงเงาทุกอย่าง High ปรับ Full เอช ดี นะคะ frame rate เฉลี่ยอยู่ที่ เก้าสิบถึงหนึ่งร้อยสิบ เฟรม และเกมสุดท้าย Apex Legends นะคะ เปิดแสงเงาทุกอย่าง High นะคะ ปรับ Full เอช ดี frame rate เฉลี่ยอยู่ที่ แปดสิบถึงหนึ่งร้อยห้า เฟรมนะคะ เล่นได้ลื่นๆเลย ทั้ง สาม เกมนะคะ เล่นได้แบบลื่นนะคะ ไม่กระตุกนะคะ จากการเปิดทุกอย่าง High ปรับ Full เอช ดี นะคะ สินค้าที่เป็นมือสองนะคะ ซี พี ยู Mainboard RAM การ์ดจอนะคะ บ้างผ่านการใช้งานจากร้านเกมที่ปิดตัวลง บ้างผ่านการใช้งานขุดบิตคอยน์บ้างผ่านการใช้งานจากสำนักงานอุปกรณ์ทั่วไปนะคะ อุปกรณ์ทุกชิ้นที่นำมาจัดสเปคนะคะ เป็นสินค้าที่ผ่านการ test แล้วนะคะ จากการเล่นเกมโปรแกรมต่างๆ เช่น Full Mark Benchmark นะคะ เรา test ก่อนจัดจำหน่ายทุกชิ้นค่ะ เนื่องจากสินค้ามีจำนวนจำกัดหมดแล้วหมดเลย ถ้าหมดนะคะ เราจะทำการแจ้งลูกค้าเพื่อเสนอแบรนด์อื่น ก่อนประกอบเครื่องนะคะ ให้กับลูกค้าค่ะ อุปกรณ์ที่เป็นมือสองเรารับประกันร้าน สาม เดือนนะคะ ของใหม่มือหนึ่งเรารับประกันศูนย์ สาม ปี ซื้อเครื่องกับเราเรามีใบเสร็จให้ทุกครั้งนะคะ เครื่องมีปัญหาส่งเปลี่ยนตัวใหม่ได้ทันทีภายใน เจ็ด วัน มีบริการรีโมทจากช่างไป support driver ต่างๆให้นะคะ และมีทีมงานช่างที่ให้คำปรึกษา ในเรื่องของเทคนิคตลอดนะคะ สั่งผ่านวันนี้ผ่านเว็บไซต์ Facebook ส่งฟรีทั่วกทมนะคะ รับสินค้าภายใน ห้า ชั่วโมง สั่งผ่าน Shopee Lazada Dishop รับสินค้าภายใน หนึ่ง อาทิตย์ตามเงื่อนไขที่ Shopee Lazada กำหนดนะคะ คุณต้องการประกอบคอมมือสองที่คุ้มค่าคุ้มราคาคิดถึง Max Computer นะคะ ลองขอทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Max Computer ด้วยนะคะ วันนี้เราไปก่อนนะคะ จะรีบไปลอยกระทงนะคะ วันเพ็ญเดือน สิบสอง ผัวตีกองเมียตีฉิง เราทั้งร้ายชายหญิงไปก่อนไปก่อนไปก่อนนะคะ